สวัสดีครับ ผมพิญญวัฒน์ CTO ทีม FuResign จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับผม โดย FuResign คือแอปพลิเคชันที่ประกอบด้วย 2 ส่วนคือ Marketplace และ Community เพื่อใช้ค้นหาไอเดีย แบ่งปันไอเดีย ขายสินค้า และตามหาสินค้าที่เกี่ยวกับการตกแต่งบ้านและของใช้ภายในบ้านนะครับผม โดยกลุ่มเป้าหมายของเราคือกลุ่มคน Gen Y ช่วงอายุ 22 ถึง 39 ปี ที่เพิ่งซื้อบ้านหลังแรก แต่ไม่มีเงินมากพอในการจ้าง interior ในการ built-in หรือไม่มีไอเดียในการแต่งบ้าน จุดเด่นของแอปพลิเคชันของเราคือ Community สำหรับแบ่งปันไอเดีย คล้าย Pinterest และสามารถซื้อสินค้าผ่านรูปเหล่านั้น โดยที่ไม่ต้องไปหาซื้อสินค้าจากในรูปเอง เพียงแค่กดเข้ามาในรูปที่สนใจ สามารถกดซื้อสินค้าตามแท็กหรือหมุดในรูปนั้นๆได้ทันที และที่สำคัญคนที่ทำการแท็กสินค้าในรูปจะได้เงิน ถ้าหากสินค้าที่ทำงานแท็กเหล่านั้นมีการซื้อขายเกิดขึ้น ก็คล้ายๆ Affiliate Link ในปัจจุบันนั่นเองครับ โดยที่ผลิตภัณฑ์ของเราแตกต่างจากคู่แข่งในตลาด โดยกลยุทธ์ 3S ของ FuResign คือ 1. ทุกๆ ไอเดียที่แบ่งปัน หรือทุกๆ รีวิวสินค้าจากลูกค้าเมื่อมีการซื้อขายเกิดขึ้นจากแท็กเหล่านั้น ก็สามารถรับส่วนแบ่งของราคาสินค้านั้นๆได้ 2. เรามี AI ในการค้นหาสินค้าที่เหมือนหรือใกล้เคียงสินค้าในรูปที่ลูกค้าต้องการครับ และสุดท้าย ร้านค้าต่างๆ ไม่จำเป็นต้องโฆษณามาก เพราะลูกค้าจะรีวิวสินค้าหรือขายสินค้าให้ผ่าน FuResign และแชร์ไอเดียหรือรูปภาพไปยังแอปพลิเคชันต่างๆ ที่สามารถแชร์ไปได้ครับผม ทีมของเราขอขอบคุณโครงการ Startup Thailand League ที่ให้โอกาสเราในครั้งนี้ครับ ขอบคุณครับ